ก่อนจะมารับชมคลิปนะครับผม หลายๆคนบอกว่า พี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลย ทำตามผมเลยนะครับ กดปุ่มติดตาม แล้วก็ไปกดที่กระดิ่ง เลือกข้างบนสุดนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนต่อใบขับขี่ออนไลน์ช่วง COVID-19 อบรมผ่านระบบ e-learning วิธีอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ หนึ่ง เข้าเว็บแล้วกดลงทะเบียนอบรมและกรอกข้อมูล สอง ดูวิดีโอให้จบ สาม ยืนยันตัวตน สี่ ตรวจสอบผล ในขณะที่ดูวิดีโอนะครับ อย่าปิดหน้าจอในขณะดูวิดีโอ ก่อนกรอกข้อมูลไม่อย่างนั้นต้องดูวิดีโอใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ไปทดสอบสมรรถภาพและออกใบอนุญาตใน เก้าสิบ วัน เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเปิด Google ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่าต่อใบขับขี่ออนไลน์ หกสาม นะครับ แล้วหาคำว่าต่อใบขับขี่ออนไลน์ช่วง COVID-19 กดเข้าไปครับ พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆลงมาข้างล่างนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอคำว่า e-learning นะครับ สีเหลืองนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ พอขึ้นหน้านี้ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงเลยนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขที่ใบอนุญาตขับรถ วันออกใบอนุญาตขับรถ วันสิ้นอายุใบอนุญาตขับรถ และเลือกการอบรม แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ท่านได้กรอกข้อมูลไว้แล้ว และหลังจากนั้นรอสักครู่นะครับ ก็จะมีวิดีโอขึ้นมานะครับ ให้เราชมวิดีโอระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในขณะที่เราชมวิดีโอนะครับ ห้ามออกจากวิดีโอเด็ดขาดนะครับ ก็หลังจากที่เราชมวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในระหว่างที่เราชมวิดีโอนะครับ ก็จะมีแบบ ทำข้อสอบนะครับ ก็จะมีอยู่สามข้อนะครับ ในขณะที่เราชมวิดีโออยู่นะครับ ก็ให้เรารอสักครู่นะครับ จนกว่าข้อสอบข้อหนึ่งจะขึ้นมานะครับ พอข้อสอบข้อแรกขึ้นมานะครับคำถามที่หนึ่งนะครับ ปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุในเมืองไทยเกิดจากคน รถ ถนน และสิ่งแวดล้อม แต่เกิดจากคนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจากคนมากที่สุดครับ ให้เพื่อนๆเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดมาหนึ่งข้อนะครับ คุณตอบคำถามข้อที่หนึ่งแล้ว ชมวิดีโอต่อครับ ในระหว่างที่เราชมวิดีโอต่อนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็ให้เราชมวิดีโอ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าข้อสอบข้อที่สองจะขึ้นมานะครับ พอข้อสอบข้อที่สองขึ้นมานะครับคำถามที่สอง เทคนิคในการขับรถให้ปลอดภัยมีหลักการอยู่กี่ข้อนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกคำตอบข้อที่ถูกที่สุดมาหนึ่งข้อนะครับ คุณตอบคำถามข้อที่สองแล้ว หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ย ชมวิดีโอ ต่อไปนะครับ จนกว่า คำถามที่สามจะขึ้นมานะครับ คำถามที่สาม หลักการมองกระจกที่ถูกต้องในภาวะปกติ ต้องมองกระจกทุกๆกี่วินาทีนะครับ ก็คำถามที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับ มาหนึ่งข้อนะครับ แล้วก็ตอบครับ คุณตอบคำถามข้อที่สามแล้ว พอทำข้อสอบเสร็จแล้วสามข้อบันทึกข้อมูลเรียบร้อย รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์นะครับ พอขึ้นหน้านี้ให้เพื่อนๆใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน และเลขใบอนุญาตขับรถ แล้วก็กดเสร็จสิ้น และเราก็จะได้ หน้านี้ขึ้นมานะครับ ผ่านการอบรมแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ